ดี๋ยวนี้ก็มีแต่มันเป็นของจีน
ทำคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ
มีแต่คุณภาพมันไม่ดีเหมือนของอิตาลี
เก่งอ่ะ พวกเขาแนะนำมาให้มากินร้านนี้
เหรอ ผมจะไปที่แออัดมันก็มีไฟมีอะไรด้วยมันเกรงใจ
แล้วตอนชง
บูธเขาผมก็เลย
แล้วมันชงนานไหมเนี่ย
ก็ไม่นานประมาณไม่ถึงห้านาที
โอ้ก็น้ำกันนะ
ก็ดูก่อน
ธรรมดาเขาชงกันแป๊บเดียวเองอ่ะ
เย็นนะ
แล้วมาแช่อะไรครับเนี่ย อ๋อมีน้ำต้มอยู่ข้างใน
มันใช้แรงดันไอน้ำ
มันมีไอ้น้ำ
ใช้ไอน้ำเผาผลาญกาแฟ เดี๋ยวผมจะดึงกาแฟขึ้นมา
แล้วถ้าอันนี้ทำไมต้องเปิดฝา
มันหมดแล้วอ่ะ เอากาแฟไปให้เขาด้วย ของ คนผมยาวๆนะ ใช่แล้ว
อ่ะของผมเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่น โอ้แต่นานอ่ะ ไม่มีอะไร
เอาหวานมากหวานน้อยมันจะไม่ขึ้นหรอก
หวานน้อยครับ รอห้านาทีแล้วมันจะผุดๆขึ้นมา
ไม่ถึง ผมก็กะ คาดการเผื่อไว้
อันนี้มีแค่สองชุดเลยแค่นี้ใช่ไหม
สามชุด ได้สองแก้ว
แล้วทางก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนแล้ว พูดถึงทำในไทยก็ได้นะแบบนี้ ที่ไหนอ่ะ